สวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับวันนี้จะพามาชมรถแห่บรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับกับบรรยากาศของงานรื้อรถแห่อีกหนึ่งคันวันนี้ 18 กันยายนช่วงเช้าที่อุบลราชธานีกับ Isuzu Deca 195 นะครับวันนี้กับเครื่องปั่น อุปกรณ์เครื่องเสียง power amp อุปกรณ์ต่างๆทยอยรื้อลงจากรถครับวันนี้ sub bass เป็น 21 นิ้วไว้ 6 นิ้วครับกำลังทยอยเอาลงมาจากรถบรรทุกอุปกรณ์เครื่องดนตรีเครื่องเสียงเครื่องปั่น เดี๋ยวก็ทยอยเอาลงมาจากรถบรรทุกนะครับ วันนี้ทั้งระบบแล้ววันนี้ power amp ก็ลงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เครื่องปั่นไฟเดนโย SP 60K ตู้ sub bass เป็นของเอกซาวชัยภูมิไว้ 6 นิ้วไอบ้าตัวนี้ครับ นี่เป็นเวทีเปิดไฮดรอลิกได้ตัวนี้ครับ เวทีกลางได้ นี่ครับเวทีเป็นเวทีไฮดรอลิก sub bass ก็อยู่ 20 กว่าใบ20 กว่าดอก หน้า 16 7 8หน้า 20 หลัง 12 ครับ ต้องการทยอยบรรยากาศของการรื้อกับทุกวันนะครับอยู่นี่ วันละคัน2คันเนี่ยเครื่องปั่นไฟยังไม่ได้เอาลงมาเลย ขอบคุณท่านนะครับที่สั่งจองเครื่องเสียงนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็ทยอยลงจากรถนะครับ ระบบสายระบบน็อกสายสัญญาณสายแลนสายเน็ต หรือก็หรือ เสียงกลางเอาเคนยกลงมาเลย <laughs> เนี่ยเสียงกลาง ทั้งออกจากรถนะครับวันนี้ ตู้กลางของเอกซาวชัยภูมิบริษัทเอกซาว คันหนึ่งก็ใช้เวลารื้อไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงต่อคันนะประมาณ3 ชั่วโมงต่อ1คันนะ ทีมงานเราจะแบ่งเป็นแผนกครับแผนกรื้อตู้แผนกรื้อดอกแผนกรื้อระบบไฟ แผนกรื้อเสียงกลางแผนกรื้อเครื่องปั่นระบบสายต่างๆจะแบ่งแผนกแผนกรื้อระบบเครื่องดนตรีแผนกเช็คตรวจสภาพรถบรรทุก6ล้อนะครับ 18 กันยายนครับหนึ่งคันนั้นก็ไปแล้วคันนั้นก็รอลูกค้ามารับ รอส่งวันนี้ครับรอส่งวันนี้ ส่วนอีกหนึ่งคันก็กำลังเตรียมครับ คันนั้นก็กำลังเตรียมส่งลูกค้า รถแห่ก็เตรียมพร้อมหลายๆคันนะ เดี๋ยวเรากำลังตู้ sub bass sub bass เป็นของเอกซาวเทภูมิกับ double turbo 21 นิ้วไว้ 6 นิ้ว นะครับ นี่ครับ เครื่องปั่นไฟเป็น 60K เดี๋ยวราคาพาเดินชมนะครับพาเดินชมอีกรอบเป็นเราอัปเดตช่วงเช้าๆ ต้องรื้อลงเสร็จหมดก่อนแล้วก็เช็คสภาพก่อนที่ทำการขายทุกรายการนะครับ power amp ก็ลงกับหมดแล้ว power amp เนี่ย power amp ก็ลงกับหมดแล้วนี่เป็นระบบไฮดรอลิกครับนี่ครับ สังเกตเห็นปั๊มไฮดรอลิกนี่ครับข้างล่าง ระบบปั๊มไฮดรอลิกตู้ sub bass นี่ เนี่ยปั๊มไฮดรอลิก ดูข้างบนครับนี่ครับ อากาศมันกับอากาศจะหนาวนี่ครับ เบื้องหลังงานรื้อครับเนี่ยรื้อระบบครับ รื้อลงเสร็จแป๊บเดียวครับ Sub bass หน้า16 21 นิ้ว นี่เป็นระบบไฮดรอลิกครับนี่ครับมีระบบสายไฮดรอลิกมีปั๊ม บนล่างครับตัวนี้ เนี่ยระบบไฮดรอลิก คันนั้นก็รอมาลงครับคันนั้น เดี๋ยวรอลงของครับ จะเป็นเวทีไฮดรอลิก มีปั๊มครบหมดตัวนี้ครับโครงสร้างท่านที่กำลังหาโครงสร้างนะครับตัวนี้เป็นเวทีแบบนี้ เป็นเวที2ชั้นนักดนตรี นักร้องแดนเซอร์ครับตัวนี้ โครงสร้างท่านที่กำลังหาโครงสร้างรถแห่อยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับมาดูมาชมได้ที่ร้านนะครับ อาจารย์ดีมว่าเอาอีกสักหน่วยนะอาจารย์ดีมว่า <laughs> เพราะว่าวิกเตอร์เราว่างอยู่หนึ่งคันนะวิกเตอร์ สวัสดีท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโรดีทีเด็ดเนี่ยเบื้องหลังบรรยากาศ เก็บข้างบนเนี่ย มีการเสือเด็ดอุดมก็กำลังขันลงมาขันอุปกรณ์ลงมา ตู้เสียงกลางเป็นรุ่นมี เราเล่นเป็น4ทางเลยมี mid low เลยตัวนี้ ดูตู้ sub bass ตัวนี้ครับนี่ sub bass โอ้โห แน่นเป็นแน่นนะครับนี่ กระเดื่องไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ ตัวนี้อะไรครับนี่ <laughs> ผ้า เอามาดูข้างล่างครับข้างล่างครับนี่ทยอยรื้อลงมาครับอุปกรณ์ power amp ก็ลงเกือบหมดแล้วครับ power amp นะครับ ก็ต้องทยอยลงทยอยขึ้นไปเรื่อยครับ นี่เป็นแถวที่2ครับทาริออย นี่ป๋าตองป๋าตอง ยังไงป๋า
กำลังลงของครับ
ลงเอา เพื่อนลงของป๋าไปอาบน้ำเอาอะไรป๋านี่
ไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าครับ
ล้างหน้าให้ทาแป้งอ่ะโอ้โหป๋าไปอาบน้ำเฉยนี่
ให้มันนวลครับ
ไอ้นะ
ให้มันนวลครับ
โอ้ไปทาแป้งไงป๋าเพื่อนเขาทำงานตากแดดป๋าไปอาบน้ำ ใช่ไหมนี่
ล้างหน้าครับ
หรือไปถอนไหมป๋าถอนไหม
ไม่ได้ถอนครับไปล้างหน้า
นี่ลองโชว์ลีลาสเต็ปไปป๋าลองโชว์ลีลาสิ โอ้ยไม่เหลือแล้วแบบนี้ไม่เหลือแบบนี้ ไหนโชว์ลีลาสเต็ปพี่ป๋าโชว์สเต็ปขาหน่อยไม่เคยเรียกสันหน่อย โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไปเติมมาเรียบร้อยแล้วไม่เหลือแน่นอนครับนี่ ดูแผนกรื้อเราครับวันนี้รื้อทั้งวัน นี่ครับจะแบ่งเป็น step การรื้อการขนการย้ายเอาลงนะครับเอาขึ้นเอาลงเนี่ยครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับที่จะติดตามรับชมนะครับนี่รถบรรทุก6ล้อก็ขายครับเครื่องปั่นไฟก็ขาย รถบรรทุก6ล้อนี้จะอยู่ไม่นานตัวนี้ครับ6ล้อคันนี้ ขอบคุณท่านด้วยนะครับที่สั่งจองเครื่องเสียงนะครับขอบคุณท่านที่อุดหนุนสินค้าที่ร้านนะครับ บรรยากาศวันนี้ที่อุบลราชธานีวัน 18 กันยายนยามเช้าๆนะครับ คันนี้ก็รอไปส่งครับคันรอไปส่ง เตรียมรื้อตู้รื้ออุปกรณ์ต่างๆ 0856313001 นะครับ 0927566497 คันนี้สวยมากครับคันนี้ ภายในยิ่งสวยครับภายใน แอร์เย็นฉ่ำชื่นใจ ขอบคุณท่านที่สั่งจองนะครับขอบคุณท่านที่อุดหนุนสินค้าที่ร้านโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ 0927566497 0856313001 เบอร์เก่านะครับยังใช้เบอร์เดิมเบอร์เก่าท่านที่สนใจก็สั่งจองได้โครงคันนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 50,000 บาทเพราะมันเป็นเวทีไฮดรอลิก นะครับถ้าไม่เอาระบบไฮดรอลิกก็อยู่ประมาณ 25,000นะประมาณนี้ถึง 30,000 บาทนี่ประมาณนะครับ 25,000 ถึง 30,000 บาท เนี่ยเป็นไฮดรอลิกมันเลยราคาแพงขึ้นนิดนึงนะเพราะมันเป็นปั๊มเฉพาะไฮดรอลิกก็เกือบ100,000นะครับ เฉพาะไฮดรอลิกเฉพาะปั๊มชุด 50,000 60,000 70,000 แล้วแต่สภาพนี่เป็นตู้5ทางครับตัวนี้นี่นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ